ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับศึกซักฟอกรัฐบาล ซึ่งมีการใช้เวลาครบตามที่วิป3ฝ่ายตกลงกัน และผลการลงมติไว้วางใจหรือไม่นั้นก็ปรากฏว่าพรรคร่วมรัฐบาลลงมติให้นายกรัฐมนตรีผ่านฉลุยไม่มีแตกแถวค่ะ
ที่ยังอยู่ข้างนอก
นายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานการประชุมสภาเพื่อพิจารณาลงมติไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีโดยมีผู้มาแสดงตนทั้งหมด
กรุณาเข้ามาลงคะแนนเสียงด้วยนะครับ มี ท่านสมาชิกท่านใด
490 คนจากทั้งหมด
ยังไม่ได้ลงคะแนนเสียงบ้างครับ
493 คนถือว่าครบองค์ประชุม โดยที่ประชุมมีมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี
ไม่มีนะครับ
162 เสียง
เจ้าหน้าที่แสดงผลด้วยนะครับ
มีมติไว้วางใจ 319 เสียงและงดออกเสียง 7 เสียงส่งผลให้นางสาวแพทองธารชินวัตรทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีต่อไป
ไม่ไว้วางใจนะครับ162นะครับ เพราะฉะนั้น ที่ประชุมออกเสียง ไม่ไว้วางใจ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนน162นะครับถือว่า ไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาผู้แทน ที่มีอยู่นะครับ เป็นอันว่าที่ประชุมนี้มีมติ ไว้วางใจ นางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ